สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ มาพบกับช่องคุณหนู DK ค่ะ วันนี้หนูจะมาทำขนมกินกับแม่แคน แม่แคนจะทอดขนมกล้วยทอดกับเผือกทอดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะน่ากินขนาดไหน มาดูกันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะเผือก เผือกค่ะ อันนี้จะเป็นเผือกสดนะคะ สดๆเลยจากเดนมาร์กแท้ๆนะคะ นี่จากไทยแท้ค่ะ ส่งมาถึงเดนมาร์ก อันนี้กล้วยค่ะ กล้วยกิโลละ 70 ใช่ไหมแม่ กล้วยกิโลละ 70 โครนประมาณ 350 ค่ะ กิโลนึงนะคะ <laughs> แล้วก็มัน เอ๊ะ เผือก เผือกหรือมันอันนี้ 25 เนาะ 25 โครน แล้วก็น้ำมันขวดละ 10 โครน แล้วก็แป้งอะไรพวกนี้เรามาใช้ผสมได้นะคะทุกคน ดูตาม YouTube เอาเด้อ นี่นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะมาให้ดูอีกทีนึงนะคะ น่ากินไหมคะ นี่นะจ๊ะ ยกมารอบหนึ่งแล้ว กรอบจ้า ฟังเถอะอ่ะ จ้ากำลังเดือดอีก นี่จ้า น่ากิน เดี๋ยวจะมากัดให้ดูนะ เนี่ย ฟังเสียง กรอบนะจ๊ะ กรอบมากเลย กล้วยทอดค่ะ กล้วยทอด เผือกทอดยังไม่เสร็จจ้า กำลังเสร็จแล้วนะคะทุกคน น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ นี่ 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 เผือก เผือกอันนี้นะคะทุกคน โอ้ย สุดยอดเลยค่ะทุกคน กรอบนอกนุ่มในนะคะ นี่ เดือดชุบชุบชุบ นี่นะคะ สดๆร้อนๆเลยค่ะ จากประเทศเดนมาร์กนะคะทุกคน ดูค่ะ นี่นะคะ ดูค่ะ เยอะไหมคะ โอ้ย กินสองคนไม่หมดหรอก ต้องแบ่งเพื่อนบ้านแล้วแหละ นี่ ดูค่ะ โอ้ย หอมค่ะ เดี๋ยวลองชิมเผือกให้ดูนะคะ ว่าจะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ เผือกไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่นะคะ แต่นุ่ม มันจะนุ่มค่ะเผือก แต่กล้วยอะกรอบมากจ้ะ กรอบนอกนุ่มในเลย อร่อยจ้า อร่อย ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย